สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะดับ10บนนะคะ5สูตรเก่าของเรานะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันค่ะ ดับ10บนค่ะเป็นสูตรที่แอดลงให้นะ ตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ504นะคะ ดับผ่านนะคะเพราะว่า0นะคะอยู่ตรงนี้นะคะเสร็จแล้วงวดต่อมานะคะก็คืองวดที่ออก503นะคะก็ดับผ่านนะคะเพราะว่า0อยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วงวดที่ผ่านมานะคะเราได้เลขดับที่8071นะคะผลรางวัลออกมาที่336นะคะหลัก10นะคะคือ3นะคะสูตรดับของเรานะคะดับผ่านทั้ง5สูตรเลยนะคะเพราะว่าตัวเด่นอยู่ตรงนี้นะคะ3นะคะ สูตรที่1นะคะผ่านนะคะ2ผ่านนะคะ3ผ่าน4ผ่านนะคะแล้วก็5ผ่านนะคะเท่ากับว่าดับผ่านทั้ง5สูตรนะคะแล้วก็ดับมาแล้วนะคะ3งวดติดนะคะเรามาดูงวดนี้กันนะคะ สูตรที่1นะคะดับมาแล้ว258งวดสูตรเราใช้หลักแสนหลักพัน10บน2ครั้งหน่วยบนร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2 2ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่1หน่วยร้อยท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่3ถ้าแอดขานตำแหน่งผิดให้เพื่อนดูตามที่แอดขีดนะคะ3บวก7เท่ากับ0 0บวก5เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก6เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก8เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9นะคะ ดับที่9สูตรที่2ดับมาแล้ว255งวด สูตรเราจะใช้10ล่าง5ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2 3ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2และบวกครั้งที่9 0บวก6เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก3เท่ากับ8 8บวก8เท่ากับ6 6บวก9เท่ากับ5ดับที่5นะคะสูตรที่3ดับมาแล้ว233งวด สูตรเราจะใช้ หลัก หมื่น หน่วยล่าง2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2 4ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้ามที่4 6บวก2เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก8เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8ดับที่8นะ สูตรที่4นะคะดับมาแล้ว230งวดสูตรเราใช้หลักหมื่นหลักพัน2ครั้งร้อยบน2ครั้ง10ล่างหน่วยล่าง2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่5 6บวก4เท่ากับ0 0บวก6เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก3เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5บวก1เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ7 7บวก5เท่ากับ2ดับที่2ฮะ สูตรที่5ดับมาแล้ว223งวด สูตรเราใช้หลักพันร้อยบน10บน2ครั้ง หน่วย หน้าครั้งที่1 5ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกข้างที่3 7บวก3เท่ากับ0 0บวก6เท่ากับ6 6บวก5เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก3เท่ากับ3ดับที่3นะครบแล้วนะทั้ง5สูตรนะเราได้เลขดับนะ10บนในงวดนี้นะ ดับที่9ดับที่5ดับที่8ดับที่2ดับที่3ได้ตัวเลขไม่ซ้ำกันเลยนะ9 5 8 2 3นี่คือนะคะดับมา10บนนะคะ ถ้าตัวเลขที่ติดดับนะคะชนกับตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะคะก็อย่าตัดทิ้งนะคะให้เลือกเล่นไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่ไม่ติดดับกันค่ะ0 1 2 3ดับแล้วนะ4 5ดับแล้วนะ6 7แล้วก็8 9ดับนะเราได้ตัวเด่น10บนนะคะที่ไม่ติดดับนะ0 1 4 6 7นะ ในงวดประจำวันที่1สิงหาคม2567นะ จะดับผ่านนะเป็นงวดที่4ไหมเนี่ยต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะ จากการวิเคราะห์ของแอดนะก็แอดมองว่านะมีโอกาสที่จะดับผ่านอยู่นะฮะเพราะว่าตัวที่แอดชอบเนี่ยก็จะอยู่นะในตัวเด่นในชุดนี้นะก็ แต่ถ้าเพื่อนๆตัวที่เพื่อนๆชอบนะมันไปติดดับนะก็อย่าตัดทิ้งนะให้เลือกเล่นไปนะเพราะว่าดับชนเด่นเนี่ยก็ยังอยากที่จะให้เลือกเด่นอยู่นะคะฉะนั้นก็เรามาดูอีกทีหนึ่งนะคะว่า10บนในงวดนี้เนี่ยตัวไหนนะคะเด่นแล้วก็จะติดดับไหมในชุดปักหลักนะคะค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะคะส่วนเพื่อนๆชอบ10บนตัวไหนนะคะก็เลือกพิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ